มาต่อกันที่เรื่องราวความน่ารักของสาวน้อยคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะที่กลายเป็นซุปตาตัวน้อยของวงการบันเทิงไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะนั่นก็คือน้องยูจินค่ะลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับป๊าป๊ายิวฉัตรมงคลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่นับวันเนี่ยนะคะเจ้าตัวก็มักจะมาสาดความน่ารักให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูได้ชมกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะโดยล่าสุดนี้ค่ะทางด้านของแม่เจนนี่นะคะก็ได้มีการออกมาเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องยูจินอีกแล้วสิคะซึ่งล่าสุดเลยนะคะแม่เจนนี่ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะของน้องยูจินค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้มีการใส่ชุดสายเดี่ยวสีส้มสุดจี๊ดแบบที่เห็นเลยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้มีการทานน้ำแบบที่เรียกว่าแต่ละท่านเนี่ยน่ารักไม่เบาอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านของแม่เจนนี่ก็ยังได้มีการโพสต์แคปชั่นเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าให้ซึ่งก็ทำเอาสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะน้องสาวของสาวเจนนี่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวน้องยูจินแหละค่ะว่าเมื่อกี้เนี่ยใส่ชุดเสร็จยูบอกไปเที่ยวผับกันโอ้โหคุณผู้ชมคะหากใครได้ยินนะคะก็ต้องเอ็นดูไปตามๆกันเลยก็ว่าได้ละค่ะสำหรับคำพูดของน้องยูจินที่หลังจากใส่ชุดสีส้มสุดจี๊ดชุดนี้เสร็จนั่นเองก็ชวนน้าลิลลี่ไปเที่ยวผับกันแล้วสิคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของสาวลิลลี่นะคะก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวเอาไว้นะคะพร้อมกับมีแคปชั่นค่ะว่าชุดจากนาลีใส่ชุดเสร็จยูบอกไปเที่ยวผับกันจะรั่วซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้มีการเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยก็ว่าได้เลยค่ะบางก็บอกนะคะว่านันลี่ถูกใจสิ่งนี้นาลี่มีเพื่อนเที่ยวผับแล้วเอาแล้วยูจินน่ารักจังเลยครับน้องยูจินบางก็คอมเมนต์แซวนะคะบอกว่าชุดน้องอยากทำให้กินปลาแซลมอนโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ของน้องยูจินเขาละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่เพียงแต่ทางด้านของแม่เจนนี่เท่านั้นนะคะที่มักจะมาแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องยูจินเขาละค่ะแต่งานนี้เนี่ยก็รวมไปถึงนาลี่อีกด้วยที่ได้มีการออกมาแชร์คำพูดของน้องยูจินที่หลังจากได้ใส่ชุดสีส้มสุดจี๊ดชุดนี้นั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับถึงขั้นเอ็นดูกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะงานนี้เนี่ยถึงขั้นชวนนาลี่ไปเที่ยวผับกันแล้วอีกหน่อยโตไปเนี่ยนาลี่ก็คงจะมีเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันแล้วล่ะค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องยูจินนะคะที่ก็ต้องบอกได้เลยว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต่างก็ยิ้มแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของน้องยูจินไปตามๆกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ